ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปมื้อนี้เป็นวันศุกร์พี่น้องสุดสัปดาห์เนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็มีแดดออกพี่น้องแดดออกนิดหน่อย
Too windy today, is it?
Windy but เข้ามาลูก
I've got a dress on.
อ่ะทำไมไม่ปิดประตูให้แม่หน่อย
Oh, sorry.
In Sturton in take about 2 minutes 1 minute maybe. โอ้คือใส่กระโปรงงามแท้ไปเลยลูก ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
เอาอย่าซักซ้าอย่าซักซ้า ไปใส่ตรงโน้นไปลูก
Maybe I'll just do it.
โอ้ยน่าสัว
Oh, why is it not going to
ลืมอะไรหรือเปล่า
I don't think so.
ไปไปไปลูกไป
Go.
มาถึงแล้วเราถึงพอดีมันมาแล้วน่ะ <laughs> บ๊ายบายลูก เห็นแสงไฟไม่ได้แล้วแม่วันนี้วันเก็บขยะพี่น้อง เขากำลังเก็บขยะอยู่ค่ะ หนาวหนาว หนาวสุด6 องศาเนาะมื้อนี้ โอ้6 องศา พามาชมธรรมชาติช่วงเช้าเนาะพี่น้อง เบิ่ง ใบไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องเหลืองค่ะอันนี้ต้นเมเปิลเมเปิล เมเปิลนี่มันสิมีสีเหลืองกับสีแดงเลยพี่น้องมีสองสี ร่มเติบอยู่เด้ มันสิร่มๆสิละหน้าหนาว หน้าหนาวมันก็จะลมๆประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็ยังดีนะพี่น้องที่มันยังแดดออกอยู่ บรรยากาศเนาะ ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าตะเวนขึ้นพุ่นทางพุ่นแล้วพี่น้องเห็นอยู่บ่ ตะเวนขึ้นทางพุ่นปกติแล้วหน้าร้อนมันสิขึ้นทางพี้คันขึ้นทางพี้มันสิแจ้งช้าเนาะคันถึงต้องตกลงไปเรื่อยเด้อพี่น้องตกลงไปเรื่อย มันก็เลยเฮ็ดให้อันมันแจ้งแจ้งเร็วเอ้ย แจ้ง <laughs> มันสิกลางเว็นหน่อยนะพี่น้อง สิหลายจั่งซี้นะมื้อวานนี้ข้อยบ่ได้อยู่บ้านดอกพี่น้องมื้อวานนี้ข้อยก็ ไปงาน antique เนาะ ไปงานนี่โอ้ยรู้สึกว่ามื้อวานนี้เมื่อยแรงพี่น้อง เมื่อยอีหลีอีเหลือ ตาก็พอตา ตานี่หมายถึงว่าอันแนมหยังก็บ่เห็นพี่น้องมันมัวตาแรงเนาะแดดออกอยู่เดะแต่ว่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะมันหนาวนะแดดออกอยู่ลมหนาวเนาะลมอันมาตีตาข้อยก็ตีตาหาของอะนะพี่น้องงาน antique เนี่ยมันสิมีแต่ของแพงๆมันสิมีแต่ของแพงๆแต่ว่าข้อยก็ ได้ทองมาอยู่ดอกพี่น้องน้อยหนึ่ง ก็ได้แหวน <laughs> ได้มาแบบฟลุกๆดอกพี่น้องข้อยก็ซื้อไปจั่งซั้นล่ะมันบ่มีแนวซื้อเนาะข้อยก็ซื้อแหวนมาวงหนึ่งบ่ แต่ว่ามันบ่มี hallmark อันนั้นมันบ่แม่นทองอันอังกฤษเนาะมันเป็นทองอัน ประเทศใดบุนี่พี่น้องมันเป็นทองประเทศใดบุนี่เป็นแหวนเนาะ เป็นแหวนแล้วก็อัน ไปแล้ว เป็นแหวนน่ะนะ <laughs> เป็นแหวนทอง เป็นแหวนเกลี้ยงๆดอก เป็นแหวนเกลี้ยงๆบ่มี hallmark แต่ว่า hallmark มันอยู่ทางนอกเนาะ ก็นั่นล่ะก็ได้บ่หลายดอกเมื่อวานนี้ได้กำไรนิดหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ข้อยรู้อยู่ว่าข้อยดวงบ่ดี ข้อยดวงบ่ดีเป็นจั่งใดดอกบ่ถือพี่น้องมื้อนี้คือเป็นแหล่ๆบ่นี่ มันเป็นนำใส่เสื้อบ่สีสดใสนำล่ะพี่น้อง <laughs> ก็ใส่เสื้อสีแบบนี้มันสิหน้าประมาณนี้นะ อันล่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ก็ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง